สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขตาเลี้ยงงัวครับติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงวัวอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี โอ้ถ่าจนฝนเศร้าครับฝนตกแห้งครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ห้าแปดห้าแปดครับรวยยกช่องครับตามต่อตาเลี้ยงวัวครับ เอฟ ซี เป็นผีเจ้าที่เจ้าทางมาหาอีกแล้วครับผีเจ้าที่เฮมโมนมาบอกเลขครับงวดก้อนนี่ก็ห้าแปดเข่าจังๆครับ เอฟ ซี มางวดนี้เพิ่นว่าให้สามตัวว่าซั่นครับผีเจ้าที่ให้สามตัวเด็ดๆครับนั่งอยู่นี่แหละครับมารับชมกันครับสวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมถือให้ เอฟ ซี บ้างนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หิมมูนครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้สารเนาะคุณตาเนาะ
แม่นเพิ่นอยากได้สร้าง
มาบอกห้าแปดแปดห้าครับ เอฟ ซี แปดห้าห้าแปดก็กลับกันนำครับก็ถือว่ามีโชคแต่เพิ่นให้ห้าแปดนั่นละครับ เอฟ ซี เบาแอมเราตรงกลับให้ครับมื้อนี้ก็มาตามต่อครับเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันแนวใดครับตาเลี้ยงงัวครับ
ฮ้วย ฝันมื้อก่อนนี่เนาะคือ
ฝันมื้อก่อนนี่บ่ครับอืม
เออคืนก่อนนี่รถ
ครับผม
เห็นรถย่างผะโว้มาสองคน
แม่นไผครับย่างผวอมานี่ครับ
ผีหิมมูลมาทั้งผัวทั้งเมียเลย
โอ้ยหิมมูนเลยบ่ครับ
ลูกน้อยก็มานำ
อืมลูกน้อยก็มานำ
โอ้ว่ะ
มาครบเลย
มาครบลูกก็มา
ครับ
แม่ก็มา พ่อก็มา มาย่างนำก้นกันลูกก็ย่างก่อน
ครับ
เออ บาดนี้มาฮอดนี่ก็เลยมาแวะเข้าเรือนอีกคือเก่าเลย กดว่าในความฝันนั่นอ้าว
ในความฝันนั่น
มันคือฝันเกี่ยวแต่หมวดผีหิมมูลแท้ว่ะ
อืม
ในความฝันนั่นนะ
ครับ
เขาให้โชคกูชุดก่อนนั่นเจ็ดสอง ว่าจั่งซี้ในความคิดนั่น
ครับไป คลิป ฮะ
เจ็ดสองเขามาบอกนะ
เขามาบอก
เออ เขามาบอกเจ็ดสอง
โอ้ครับ
แต่เลขมันบ่ทันได้ออกได้
ครับ
เออ บัดเทื่อนี้ก็เลยมาฝันอีก มาทั้งสองทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูก ว่าซั่นซะ
ครับเป็นคลิปแรกเขามาบอกสองเจ็ดบ่แม่นบ่ครับคุณตา
สองเจ็ดนั่นแหล้ว
ครับ
แต่ว่าเลขมันบ่ทันได้ออก มันที่หนึ่งพู้น
ครับ ครับ
เออ บัดเทื่อมันขึ้นก่อนแล้วมาอีกเนาะ ไปหยังล่ะ ตาตัวเลยว่านะ <coughs> เออ
ครับ
เมียเพิ่นได้หลอดปากออกถามผัวได้ดิ
ครับ
หวยมาบอกเลขตาอีกว่าซั่นว่าคือสิบอกดูบอกเล่นแต่ว่ามันตัวไรแล้วว่าซั่นห้าเจ็ดหนึ่งเว้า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 สามตัวเลยว่า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง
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 เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบอกครับนี่
ผัว ผัวเพิ่น
ผัวเพิ่นบอกอุ้ย
ผัวเพิ่นบอก
งวดที่ห้าแปดนี่ก็ผัวเพิ่นตัวล่ะบอกครับ
ผัวเพิ่น ตัวนี้ก็ผัวเพิ่นอีกได้
ครับ
บัดเทื่อนี่ตัวเลยมาคิดเบิ่งในความฝันมันแม่นคักอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่ตัวล่ะ
ครับ
โอ้ยคันบ่ซื้อนี่เสียใจได้เพิ่นว่าเพิ่นบอกกับพ่อใหญ่ในความฝันล่ะว่าซั่นนะเออยืนยืนยืนบอกกันบอกง่ายๆ
ครับ ครับ ครับผม
เออมันแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่โตโตโตยังสอนความเว้าอยู่เลยบาดนี้เล่านั่นว่าคันบ่ซื้อล่ะเสียใจเลยพ่อใหญ่แล้วว่า
ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งนั่นว่า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ได้สามตัวเลย
เลขสามโตเลยฝันเมื่อคืน
โอ้ย ครับ
โอ้ซึ่งบ่คือเว้าคือคักแน่โตก็เพราะบ่ได้นำว่าสองเจ็ดเด้พ่อใหญ่สองเจ็ดเจ็ดสองนั่นโตเพิ่นบ่ได้ถามบ่ได้คิดคิดบ่ทัน
อืม อันนี้ห้าห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง นี่เป็นคลิปที่ ที่สองหรือที่สามทองมีสามดาว คลิปสองเนาะ
ห้าเจ็ดหนึ่งนี่เพิ่นบอกเมื่อคืนบ้านนี่ได้
คลิป
คลิป คลิปแรก คลิปคลิปคลิปเจ็ด
คลิปแรกน่ะสองเจ็ด
คลิปแรกมันเป็นสองเจ็ดเนาะ
เออ
ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปสองเนาะ
เออตัวนี้
คลิปที่
ครับ
เพิ่นบอกเมื่อคืนก่อนนี่ได้
อันนี้คลิปที่สาม
อืม
คลิปที่สองก็สองเจ็ด
ห้าเจ็ดหนึ่งนี่นี่นี่เพิ่นบอก
อ้าว เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อย เพิ่นสับสนเดะ คุณตา เอาถือไว้เบิ่ง
บ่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 สับสนหรอกเพิ่นมาบอกแล้วว่า
ถือไว้เบิ่งจดให้แล้วนี่
ไปจังได๋ล่ะพ่อใหญ่ข่อยมาบอกเลขเจ้าอีกแล้วว่า
อ่ะยกยกขึ้นเบิ่ง โอ้ เอาครับ
เราว่า
เอาเพิ่นมาบอกตัวใดครับ
เพิ่นมาบอกห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม สองตัวเพิ่นบอกตัวใดครับบัดนี้
สองสองโตเพิ่นบอกสุดก่อนนี่บอกสองสองเจ็ดเจ็ดสองเพิ่นว่า
สองเจ็ดเจ็ดสอง
แม่นสองเจ็ดเจ็ดสอง
ใช้หันมาให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยครับ
เพิ่นมานำอีกได้ขึ้นก่อน
แม่นสองเจ็ดหรือเจ็ดสองล่ะครับกันแน่
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เออสองเจ็ด
อ้าว กลับกันนำก็ได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
เออไล่คือเก่ามันตัวเดียวกันเด้
เออ สอง ทำมาแปดห้า
ซื้อมันต้องกลับอยู่แล้ว
มัน
เออ
คันซื้อเลข
ก็ต้องกลับอยู่แล้ว
สองเจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ดเจ็ดสองก็สี่ลบหน้าลบหลังอย่างซี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ก็คิดว่าสิซื้อเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ไง
สามตัวก็ห้าเจ็ดหนึ่ง
สามตัวก็ห้าเจ็ดหนึ่ง
ก็ตัดเลนอยู่ในนี้
อยู่ในนี่
ครับ
พ่อใหญ่ก็ย้ำอยู่มันสิแม่นบ่แม่นเราว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ก่อนคุณตา แม่นเลยบ่ครับเลาว่า
เออคันบ่ซื้อนี่เสียใจเลยเราว่าว่า
อืม
หูเมื่อขึ้นมาใจโดดเต็มตึงโดดมันสิแม่นตัวใดวะเด็กสองหูสองวักนี่ว่ายังยังหนักใจอยู่อย่างนี้
ครับ มันเป็นเลขบ่หลายหางเลยเดะเนาะครับ คุณตาเนาะ
แม่น
ตามที่
เลขบ่หลายโต
ตามที่บ่าวแอมเลาะทุ่งไปเอามานี่ครับ มาหาคุณตาเลี้ยงวัวนี่ ครับ
แต่แปดห้านั่นเพิ่นบอกก็บ่มั่นใจแต่ว่าออกมาแต่ก็เป๊ะเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้ถือก็ถือนี่น้อยนึงว่า
ครับ อ้าว บ่เป็นหยังครับ เอางวดนี้เนาะ สิได้สร้างเฮ็ดใส่บาตรหยาดน้ำไปให้
พ่อใหญ่ใส่แล้วใส่บาตรแล้ว
โอ้ใส่บาตรใส่บาตรแล้ว
ใส่ไปนั่นล่ะเอิ้นเรา
เฮ็ดศาลแล้วบ่ครับ
บ่ได้เนาะบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่า
บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ โอ้บ่ทันได้ซื้อสังกะสีไปให้เพิ่นเลยบ่ครับ
บ่บ่ทันได้ซื้อหยังเลย
อืม เอ้า ให้มีเงินซะก่อนเนาะคุณตาเนาะ
เออแต่ว่าใส่บาตรพ่อใหญ่ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วเด้
ครับ โอ้ นึกว่าแต่คุณตาสิเอาสังกะสีไปแปะไว้อันนั้นนี่
บ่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 ทันได้เฮ็ดหยังเลยใส่แต่บาตรแต่
ครับ
อันนี้ไปให้เพิ่น
อ้าวมีโชคใหญ่สิได้ร่วมทำบุญนำกันซื้ออาหารหวานคาวถวายหัวหมูพู้นน่ะเนาะคุณตาเนาะ
แม่น
คันถ้ามาห้าเจ็ดหนึ่งนี่เดะ
แม่น
กับเจ็ดสองสองเจ็ดนี่
เออๆม่วนนี่สิสิเฮ็ดโลดนะ
ครับ
สิไปปลุกให้เลยบ้านนี่
ครับสิไปปลูกให้งามๆใหญ่ๆโลดเนาะ
งามๆเลยนะ
ครับ
แห่กันไปโลดนะว่าเว้าง่ายๆ
ครับ เป็นไงครับบัดนี้เจ้าปู่เพิ่นมาบอกว่าเจ้าที่
เจ้าปู่นี่บ่เกี่ยวเลย
บ่มาเลยเนาะ
มิดจีดี
อันนี้เป็นเจ้าที่หิมมูล
บ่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 ได้ฝันเห็นเลย
บ่ได้ฝันเห็นเลย
ลนได้บ่ได้ฝันเห็นพุ่น้
โอ ครับ
มีแต่หมวดหิมูลนี่มาวนมาเวียนอยู่จั่งซั้นนะ
อืมอืมครับๆๆๆ
คือสิอยากอยากได้เรือนแรงเว้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้น้ำโจแล้วพ่อใหญ่ลงไปหมู่บ้าน
น้ำสิท่วมแล้ว
สิท่วมแล้ว
โอ๊ยนี่
อั่งขึ้นมาซะขึ้นขึ้นสูงแล้วเด้อีกจักวาหนึ่งคือสิท่วมเรือน
อืม ครับโอ้ยตาที่โตนเนาะ
จั่งว่าโอ้หรือสิแม่นอีหลีบ่โตก็คิดอยู่ได
ครับ
เออคันแม่นก็แม่นว่าสิเฮ็ดให้
อันนี้ก็ฝนตกเดะนี่กลางวันนี่ครึ้มๆอยู่นี่ครับ เอ เอฟ ซี ยังครึ้มท่าจนฝนเซาเนาะครับเนาะเพราะเพราะว่าเสียงมันสิแทรกซ้อนเข้ามามาฟังแล้วก็บ่รู้เรื่องครับ เอ เอฟ ซี นี่ล่ะครับ เอ เอฟ ซี เนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่กับทีมงานหามาให้เพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคันถ้ามักก็จัดเนาะครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่เลขของคุณตาเลี้ยงงัวนี่เข้าดีครับมักจะถูกแล้วก็ถูกเรียงงวดไปเลยครับ เอ เอฟ ซี ก็ฟังเบิ่งครับว่ามันสิมักนำบ่ครับ
ว้าคือความคือความฝันนี่ก็ว่ามันเข้าแล้วเป็นหยังจั่งว่าเข้า
อ้าวบ่าวแต้มถามหยัง จากพ่อ ทองมีสามดาว
เพิ่นมาวนมาเวียนหลายนะ
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีหยังสิถามครับ
ครับ
เออเพิ่นคือสิอยากให้ถูกแรง
เพิ่นคือสิอยากให้ถูกเนาะ
เออเพราะว่าเพิ่นอยากได้เรือนเดี๋ยวนี้น้ำจ่อแล้วสิท่วมเรือนแล้ว
อืม อ๋อ
น้ำโจ้แล้วบ่พ่อ
โจแล้วเด้น้ำน้ำมูลมันอั่ง
อืม
ขึ้นมาริมฝั่งริมหยังนะ
ครับ
ครับเพราะว่า
พ่อใหญ่ไปเบิ่งก็โอ้มันสิท่วมเรือนเพิ่นน่ะตั่วนี่ว่าเอางัวลงไปล่ามนะ
มันสิท่วมเรือนเพิ่นอีหลีล่ะเนาะ ครับ
เออหรือเพิ่นอยากได้แล้วก็คันแม่นถูกม่วนที่โบมานี่สิย้ายออกมาทางเทิงสิให้มันวิดน้ำนะ
โอ้ย้ายมาเลยเนาะครับเนาะ
เออให้มันวิดน้ำเลยนะ
อ้าว ถือไว้ให้ เอ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับ เอ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับ เอ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณตา ขอบคุณค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ต้องกันไว้เนาะครับเนาะซื้อขึ้นซื้อลงเนาะครับคุณตา
ซื้อขึ้นซื้อลงแหน่
ครับ ห้าเจ็ดหนึ่งหรือว่าห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับมันเป็นเลขบ่หลายหางหรอกครับ เอ เอฟ ซี เจ็ดสองสองเจ็ด
อา
นี่แหละครับระหว่างเจ็ดสองสองเจ็ดนี่คุณตาเลี้ยงงัวมักตัวใดแห้งที่สุดเจ็ดสองกับสองเจ็ดนี่
โอ้ อ้ามัก มักพอ ๆ กันเว้ย
มักพ้อกันโอ
ยังแน่นอ้ยู่
ย
อือ สองเจ็ดก็ก็แน่นอยู่
อ้าวยังยังแน่นอยู่เนาะครับเนาะ
คิดว่าสิรวบให้มันแล้วนั่นแหล้ว
รวบเลยครับ
เออ รวบให้แล้วเลย
ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี เนาะขอบคุณตาเลี้ยงงัวหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาก็รวยยกช่องครับห้าแปดงวดนี้ตามต่อรวยต่ออีกครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเนาะขอบคุณตาเลี้ยงงัวครับครับสวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับเดี๋ยวสิมี เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีของดีครับเดี๋ยวสิมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ